สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วีก็ยังอยู่ที่ Solvik camping จ้าพี่น้องจ้าตรงนี้เป็นจุดทางเข้าแล้วก็เป็นหม้องจอดรถจ้าพี่น้องแล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของรีสอร์ทจ้าพี่น้องจ้าสำหรับแขกที่มาพักถ้าเพิ่นเช็คอินแล้วหรือว่าเช็คเอาท์ก็สิมีทางขึ้นทางลงหม้องนี้จ้าสิมีบันไดตรงนี้ก็สิเป็นหม้องจอดรถแล้วก็มีหม้องทิ้งขยะเดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นสิมีหม้องทิ้งขยะหม้องใหญ่จ้าสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาไปทิ้งเพิ่นก็สิมีหม้องทิ้งจ้าพี่น้องจ้าตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไปรีสอร์ทแล้วก็ทางลงจ้าสำหรับคลิปที่แล้ววีบ่ได้พาพี่น้องมาขึ้นมาลงทางนี้วีไปขึ้นอีกทางหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ชมไปรอบๆจ้าตรงนี้ก็เป็นทางเข้าแล้วก็มีบ้านหลังสีขาวๆนี่เพิ่นก็สิเก็บขยะเก็บของต่างๆที่เป็นเศษขยะนะจ้าแล้วเพิ่นก็สิปิดไว้อย่างดีถ้าเต็มแล้วยังบ่ทันได้เอาไปทิ้งเพิ่นก็สิมีรถมาเอาจ้าจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม้องกางเต็นท์ลานเต็นท์อ่าบนภูเขาจ้าพี่น้องเดี๋ยวย่างไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้วีก็ได้พาพี่น้องขึ้นมาบนภูเขานี่แล้วจ้า เดี๋ยววีสิพาพี่น้องชมรอบๆชมบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศดี มีแสงแดดจ้าพี่น้อง ดูด้วยตาเปล่านี่สวยงามมากจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่แยกขยะจ้าพี่น้อง บ้านหลังหรือว่าคอนเทนเนอร์สีขาวๆนี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่พักอยู่บนเขานี่ ส่วนมากจะมาตั้งเต็นท์จ้าพี่น้องจ้า เพิ่นสิบ่ได้ย่างลงไปเข้าห้องน้ำไกลเนาะจ้า เพิ่นก็อำนวยความสะดวก มีห้องน้ำเป็นจุดตรงนี้จ้า ตรงนี้ก็สิเป็นมินิกอล์ฟ <laughs> ให้มาเล่นผ่อนคลายเนาะจ้า ซ้อมเล่นๆบนภูเขานี่เพื่อแขกบ่อยากย่างลงไป เพิ่นก็ต้องไปทะเลอยู่ดีแหละจ้า พู้นจ้าพี่น้องจ้า วีย่างบ่ฮอดหม้องดอกจ้า เอาตรงนี้สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งรอบๆตรงนี้ เบิ่งสนามมินิกอล์ฟแล้วก็เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าพระอาทิตย์สีสวย เดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสนามฟุตบอลจ้าพี่น้องจ้า ถ้ามองไปไกลๆก็สิเห็นเสาตั้งเป็นหลักเป็นหลักที่เพิ่นวางเป็นจุดๆไว้ แต่ละเต็นท์เนาะจ้า แต่ว่าตรงนี้วีสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่เล่นเตะฟุตบอล แล้วก็สิมีหม้องปีนเชือกจ้าพี่น้องจ้า ส่วนป้ายแดงๆนี่เพิ่นก็สิบอกไว้ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็มีเหตุด่วนเหตุหยัง มีที่อยู่ มีเบอร์โทรให้แจ้งจ้า ก็มีเหตุเกิดก็โทรแจ้งหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> อ่านบ่ทัน แล้วก็ตรงข้างล่างเพิ่นก็สิบอกนำถ้าหม้องใดสูญเสียชำรุดหรือว่าเห็นผิดปกติก็ให้โทรแจ้ง camping เพิ่นสิเอาที่อยู่เอาเบอร์โทรเอาอีเมลไว้ให้หมดนะจ้า ที่ป้ายสีแดงเมื่อกี้นี่ สนามฟุตบอลใหญ่คักจ้าพี่น้องจ้า กว้างขวางแล้วบนภูเขาเลยจ้านี่ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้สำหรับแขกที่มาพัก แขกเพิ่นบ่ว่าสิพักอยู่โซนรีสอร์ทหรือว่าโซน camping บ้านข้างล่างก็ไปทั่วได้หมด เพราะว่าเป็นของ Solvik camping จ้าหม้องนี้ แต่ว่าเวลาก็ได้หมดลงแล้วหวีบ่ย่างไปฮอดพู้น เอาไว้มื้อใดอากาศดีดีหวีสิกลับมาใหม่จ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้หวีก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ จ้าพี่น้องจ๋า บนเส้นทางชีวิตที่ยาวไกล เราบ่สามารถรู้ได้เลยว่าระหว่างทางสิเกิดอิหยังขึ้น สิมีหยังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดจ้าพี่น้องจ๋า ชีวิตของเราบ่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจผู้ใด ได้ทั้งหมด แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในแบบของเรา สิ่งใดที่มีความสุขก็เฮ็ดไปจ้าพี่น้องจ๋า ค่อยเป็นค่อยไปกับชีวิต บ่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผ เราก็ภูมิใจในตัวของเราที่เราเป็นเรา มองเห็นคุณค่าของตัวเอง เดินเป็นเส้นทางที่มีความสุข บ่ต้องเดินตามรอยไผจ้า ล้มแล้วก็อย่าท้อแท้ เวลาพ่ายแพ้ก็ขอให้สู้ใหม่ แค่ผิดหวังบ่ได้แปลว่าเราหยุดหายใจ เราบ่เหลือไผ ก็ขอให้จำไว้ว่ายังเหลือตัวเราเอง สู้ๆจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้วีก็จบคลิปไว้แค่นี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บ บ่ไข้ บ่ป่วย บ่จนจ้าพี่น้อง ร่ำๆรวยๆกันทุกคน คิดหยังกะสมหวังสมปรารถนาทุกประการ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย